โอ้ย คือต้องเป็นตะเตีย เอาบอส
เอา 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 เอา
โอ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมีชาเลนจ์มาให้เด็กน้อยเล่น บอสหรือทรงกลดกับซิก ซิกหรือใหญ่ อ่ะ ผมมีไข่หน่วยหนึ่ง ผมสิไปท้าเด็กน้อยซุมนั้นว่าผู้ใดกำแตก ผมสิขึ้นเงินเดือนให้ ไป มา ทรงกลด ทรงกลด ซิก
อิหยังอีก
จังซี่เด้อ คันอ้ายเอาไข่ให้มึงกำ ถ้ามึงกำไข่แตกนะ มันบ่เต็มเด้น้อง
บ่ ใส่เบิ่งกำมึงด้วย
ไข่ไก่
โอ้ ไข่ไก่บ่
มึงคิดว่ามึงกำแตกบ่น้อง
วู้ สาไข่ไก่ซื่
อ บ่ บอส กำแตกบ่ แตก
แตก
คันกำแตก คันกำแตกขึ้นเงินเดือนให้อีก 30% เลยแต่ละคนนะ
โอ้ยดิ
ตากล้องก็จะกำเหมือนบ่บัด เออ เอา แข่งกันจักสามคนนี่ว่าต่อไป ผู้ใดสิกำก่อน
บอสให้บอสกำก่อน
ให้บอสกำก่อน
แม่น
เอา ตากล้อง กำแตก อ้ายเพิ่มเงินเดือนให้ เอา ยืนกำดีๆก่อนนะ ยืนกำ เดี๋ยวเอาเนี่ย เป่า เป่ามนต์ใส่พร้อมเนี่ย เป่าคาถาใส่ก่อน เน่าละไข่ เอา ซ้ำไข่เนาะซิก
เออ
เอา ลองมึงก่อนนะ
บักห่ามึงเอ้ย บ่แตกบ่
กำสองมือ ให้สองมือเลยว่าต่อไป สองมือเลย เอา แตกบ่ เอา
โอ้ย ก็ต้องเป็นตะแตกยากกันละกูว่า
กูแตก
เอา อีกเบิ่งจักรอบเบิ่งก่อนนะ สองมือ สองมือเลย เอา บ่แตกอีหลีบ่ เอา เอา หน้าคือเป็นอย่างนั้นบัดอ่ะ เอา เอา
โอ้ย บอส
เอา
สาไข่ซื่อ มานี่
ลองบัดนะ
เฮ้ย
เอา อู้สิมือใหญ่ไว้อะนะ บ่แตก
อันนี้โกงวะ
เอา
แตกเยอะ เปิดเฮียงเลย
เอา เอา เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เอาอีก บ่แตกอีกวะ
เอา เอาสุดแฮงเลย เอา เอา ต่อให้สองคนเลย เอา กำซ้อยกัน เอา
เอาบอส กำบอส
กำซ้อยกัน เอา สองคน เออ
เอาบอส
เอา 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 ยอมบ่ ยอมบ่
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เห็นไหม
อุ้ย
ยอมแล้ว
มา ข่อยเอง
ตากล้องอยากขึ้นเงินเดือน
ข่อยเอง ซุมนี้มันเป็นเก้าเจ้าอะ
บ่เป็นเก้า
มา
เอา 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 ลองมึงดู
แตกบ่รถกูเติมมาอีก 1,000
เออ ซิกกับเบิดแฮงเราหนึ่งน่ะ
แม่นบ่
เอา
เอา กูให้มึง 20 บาท 20 บาท
โอ้ย เขาให้กันเป็นพันเลยนี่ ให้ 20 บาท
เอา
เออ เอา
มา 20 บาท
ก
สองมือเลย
เอาสองมือเลย สองมือ
เต็มที่เลย
เอาบอส บอสซอยกัน เอาลองหกมือสามคนมึงก่อนน่ะ เอา สิบ่แตกอีหลีบ่ เอา เอา เอา
โอ้ย นิ้วกู นิ้วกู
ยอมแล้ว ยอมแล้ว
โอ้ บ่แตกอีหลี
นั่นแหละครับ ถ้ามีไผฮู้นะ ถ้ามีไผฮู้แน่ว่าเป็นหยังไข่คือกำบ่แตก แต่ว่าบัดตกน่ะแตกเด้บัดน่ะ
เออ แต่ว่าไข่นี่ก็แตกหนึ่งกำนะ
บ่
เออ
อ่ะ ลองว่ามาเบิ่งนะครับ สรุปบ่ได้ขึ้นเงินเดือนจักคนดอก เออ แล้วบอสเอาแข้วกัดได้บ่
แตกคาปากกันแล้ว